ใครอยากเจ็บตัวก็เข้ามา
ฮะฮะ
กฎหมายข้อสองร้อยเก้าสิบเก้าข้าราชการใดใช้อำนาจในทางมิชอบบีบให้คนตาย ให้โบยร้อยที
อืม
และถ้าเป็นข้าโบยนะหน้าอย่างเจ้า ไม่เกินสามไม้ก็ตายคาที่ ส่วนถ้าเจ้าเนี่ย <laughs> ให้สองไม้ <laughs> อืมส่วนเจ้าไม้เดียวก็พอ
โอ้
เจ้าคนเดียวแลกกับพวกเขาสามคนน่ะคุ้มมาก
ทุยเลิกพูดกฎหมายกับข้าสักทีละ ข้าฟังเบื่อแล้ว วันนี้จะพามันไปให้ได้ ลุย
เ
เฮ้ยจับจับจับพูดอยู่ได้เมา
ฮ้ยเมาอยู่นะเอ้ยข้าเมา
แหม ตีแหมตีตายทีเดียวทีตีตายโอ้ย
ไปแซ่
นี่นะ
หนีอีกแล้ว
ฮะ
บ้าจริงเอียซัน
เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
หยุดนะ
เฮ้ยเรื่องอะไรจะหยุดนี่ ตามมาเลยตามมาเลย
อย่าหนีนะเจ้าตัวแสบ
ได้
โอ้คุณหนูเขาแตกกระถางเราแตกอ่ะ
ฮะ ฮะ
ฮะ
อุ้ย
อุ้ยคราวนี้รวยเละเลยคิดบัญชี
เฮ้ย
หยุดนะ
เฮ้ยตามเหรอตามเหรอนี่นะ
เฮ้ย
โอ้ยนี่นี่
โอ้เลยเดี๋ยว
ตามแน่นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่นี่
คิดบัญชีให้หมดเลยจดจดไว้
นี่นะเนี่ย
จำไว้จำเอาเอา
นี่นี่นี่น้อยกล้าทำลายกระถางเรา
ฮะ
คิดสองร้อยตำลึง
ครับอ้าวแต่เราซื้อมาสามสิบตำลึงเองนะ
นี่ข้าเป็นคนรดน้ำอยู่ทุกวันค่าแรงไม่ต้องคิดหรือไงเล่าจด
อ๋อ ครับกระถางดอกไม้สองร้อยตำลึง
อืมปาอีกสิ
นี่นะนี่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เมาไม่จริงเนี่ยโอ้ยอะไรทำไมโอ้ย
เฮ้ย
เมา
แบบคนเมาเตะต่อยทรงเดชถ้าหายเมาเมื่อไหร่ใช้ฝีมือจริงๆพวกเจ้าได้งอมกว่านี้แน่
โอ้ย ตามจริงตามจริงเย้ย โอ้ยเฮ้ยนี่นะเนี่ย
กระถางนั้นได้สองร้อยห้าสิบตำลึงอ่ะ
อ๋อ
แหกกระถางนั้นค่ารดน้ำเองเพิ่มห้าสิบ
อ๋อเจ้าคิดแพงกว่าข้าอย่างนั้นเหรอ
แหมก็นิดหน่อยนะเพราะคุณหนูสอนดีไง โอ้โห นับไม่ถ้วนโอ้โหคุณดูงานนี้รวยเละเลย ดูดิ เดี๋ยวโครมเดี๋ยวโครม
เรามาดื่มอีกชามหนึ่งนะ
เดี๋ยวข้าจะกามันเอง
เรา
ท่านเฉิงเอาเลยท่านเฉิง
ดื่มข้าหน่อยสิ
ไม่ต้องสู้แล้วถือสู้ต่อจะจะขายหน้าหนู
เฮ้ยมันเอาไม่ออกไอ้เจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย